สวัสดีครับ นักเรียนที่น่ารักทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ คุณครูมานะนะครับ ก็ พบกันอีกเช่นเคยนะครับ ในรายวิชาว่ายน้ำนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ชั่วโมงนี้คุณครูก็ มีแบบฝึกนะครับ ให้นักเรียนได้ ฝึกปฏิบัติอีกเช่นเคยนะครับ ต่อจาก ชั่วโมงที่แล้วนะครับ ชั่วโมงที่แล้วเราฝึก การเป่าลมนะครับ ชั่วโมงนี้เราก็ฝึก แบบฝึกต่อเลยนะครับ ก็คือ การ กั้นลมหายใจในน้ำนะครับ หรือว่าการมุดน้ำนั่นเองครับ ดูตัวอย่างตอนที่อยู่ บนบกก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเอาหน้าลงน้ำนะครับ 1 2นะครับ นี่คือกั้นไว้ประมาณ 3 วินะครับ ถ้าใคร 5 วิก็ได้หรือ 10 วิก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะเอาหน้าจุ่มลงไปในน้ำนะครับ แล้วกั้น ตาม ที่คุณครูบอกนะครับ หรือว่าถ้าใครยังกลัวน้ำอยู่นะครับสำหรับคนที่กลัวน้ำอยู่นะครับ ให้เอามือปิดจมูก ไว้นะครับ แล้วกั้นไว้ พอเรากั้นแล้ว เราต้อง ไม่อ้าปากนะครับ ทุกอย่างต้องปิดสนิทนะครับ นี่นะครับนะทุกอย่างต้องปิดสนิทนะครับสำหรับคนที่ยังกลัวน้ำอยู่นะครับสำหรับคนที่พอทำได้แล้วก็ไม่ต้องเอามือปิดจมูกนะครับ ให้ กั้นแล้วก็เอาหน้าจุ่มลงไปใน กระมังเลยนะครับ ดูคุณครูตัวอย่างนะครับ 1 2นะครับ นี่คือ มุดน้ำนะครับ กั้นลมหายใจไว้นะครับ สักประมาณ 3 วินะครับ ถ้าใคร ที่ยังไม่ชำนาญนะครับ กั้นไว้สัก 3 วิ ถ้าใครชำนาญแล้วก็เพิ่ม 5 วิ 10 วิไปนะครับอันนี้คือฝึกกั้นลมหายใจเป็นการบริหารปอดด้วยนะครับ นี่คือท่าแบบฝึกที่ 1นะครับ ต่อไป แบบฝึกที่ 2นะครับ แบบฝึกที่ 2 ก็คือ การเป่าลมแบบต่อเนื่องนะครับ เป่าลมต่อจาก ชั่วโมงที่แล้วนะครับ เป่าแบบต่อเนื่องนะครับ ก็คือ เป่า หมดขึ้นมาเก็บอากาศใหม่แล้วก็ทำต่อเนื่องนะครับ ขึ้นลงขึ้นลง ให้มันต่อเนื่องกันนะครับ ดูตัวอย่างคุณครูนะครับ เป็นการฝึกให้ยากขึ้นนะครับ 1 2 นะครับ นี่คือเป็นการเป่าลม อย่างต่อเนื่องนะครับ เป็นการฝึก ระบบหายใจนะครับ เข้าออกให้ทันนะครับ นะ ฝากนักเรียนไปฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ ส่วน การลอยตัวนะครับ การว่ายน้ำลอยตัวคุณครูก็จะฝึก ตอนที่เปิดเรียนนะครับ ส่วนตอนที่เราเรียนออนไลน์อยู่คุณครูก็จะหาแบบฝึกที่ นักเรียนสามารถ ปฏิบัติตามคุณครูได้นะครับ คุณครูฝากถึงเรื่องความปลอดภัยนะครับ ให้ฝึกปฏิบัติตามที่คุณครู สอนเท่านั้นนะครับนะไม่จำเป็นต้องไปเล่นสระว่ายน้ำลึกๆ เล่นน้ำคลองนะครับ ไม่ต้องไปฝึกแบบนี้นะครับ นะคุณครูขอฝากเรื่องความปลอดภัยไว้นะครับ ส่วนวันนี้คุณครูก็ขอ จบ ไปเพียงเท่านี้นะครับ อย่าลืมไปฝึกกันนะครับ สวัสดีครับ